Hello everybody วันนี้มาพบกับ English is Fun by Teacher มลลี่ อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องไวยากรณ์อันใหม่นะคะ ต่อจาก verb to be ก็คือเรามาเรียนเรื่อง have กับ has นะคะ แต่ก่อนที่จะเรียนนั้น Teacher ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้ และสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ ที่ได้มอบโอกาสดีๆ ให้ Teacher ได้นำความรู้ที่มีประโยชน์มามอบให้กับนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ Have H A V E have แปลว่ามีนะคะ has H A S has ก็แปลว่ามีเหมือนกัน แต่ has ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ ก็คือ she he it she คือหล่อนที่เป็นผู้หญิง he คือเขาที่เป็นผู้ชาย it คือมันนะคะ ส่วน have ที่ใช้กับพหูพจน์มี I ฉัน you เธอ we พวกเรา they พวกเขานะคะ เอาละค่ะ เราไม่ต้องรอช้านะคะ มายกตัวอย่างกันเลยนะคะคำว่า has ก่อนนะคะ เช่น he has a clock he has a clock หมายถึงเขามีนาฬิกานะคะ เอาต่อไปนะคะ She has a powder she has a powder หล่อนมีแป้งนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่มีแป้งเอาไว้แต่งหน้านะคะ ต่อไปนะคะ It has a pork it has a pork หมายถึงมันมีเนื้อหมูนะคะ มันอาจจะเราอาจจะใช้เป็นรูปประธานที่เป็นชื่อก็ได้นะคะ ก็คือ the dog has a pork the dog has a pork หมายถึงสุนัขมีเนื้อหมูหนึ่งชิ้นนะคะ เอาละค่ะ นักเรียนไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาเรียนคำว่า have กันนะคะคำว่า have คำแรกประธานที่จะใช้ก็คือ I นะคะ I have a doll I have a doll ฉันมีตุ๊กตาหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปประธานที่เป็นใช้กับ have อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ you นะคะ You have a cake you have a cake หมายถึงเธอมีขนมเค้กนะคะ เอาละค่ะ ประธานต่อไปนะคะ We have the footballs we have the footballs พวกเรามีฟุตบอลหลายลูกเลยนะคะ เพราะมีตัว s ด้วยนะคะ ต่อไปประธานอีกหนึ่งตัวนะคะ They have the fruits they have the fruits พวกเขามีผลไม้นะคะ เห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากเลย ถ้านักเรียนพยายามหมั่นฝึกฝนหมั่นทบทวน teacher มั่นใจว่านักเรียนจะเรียนไวยากรณ์นี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ teacher ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ Very happy มีความสุขมากๆค่ะ See you again. Goodbye.